สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Rival กันนะฮะ อย่างคลิปสองคลิปที่แรกผมก็เล่น Rival เหมือนกันนะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ โอเคมาฮะ เรามาเริ่มเลยนะฮะ ห้า วี ห้า จะดีกว่า แต่ผมเข้าไปดูนิดนึง พี จี โอเคฮะ นั้นก็เราจะมาดูกันนะฮะว่า อ้าว สีนี้มันไม่สวยอ่ะ โถ แล้วก็สีเดิมไหมฮะ สีเดิมน่าจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ ผมเข้ามาแล้วผมก็ได้ sniper โอ้ นี่เวนอมสีเดิมอ่า สีนี้ก็สวยดีนะแต่ผมไม่ชอบ เท่าสีนี้ มาเลยใช้สีนี้กัน เวนอม มา ห้า วี ห้า มาโอ้หรือว่าผมจะเอาแลกกิ้งดีกว่า แต่ผมว่าเอา ห้า วี ห้า นี่แหละ โอเคมา โอ้ยไม่ ผมจะเล่นหนึ่งวีหนึ่งกับวันนี้ เออไม่เป็นไรนั่นก็ห้าวีห้าไปเลย เราจะมาดูกันว่าผมจะสามารถต่อสู้กับแล้วชนะกับคนพวกนี้ได้ไหม ที่จะเล่นกับผม มาเลย มาแล้วครับ อ่า เขาจะปาร์ตี้ผมเหรอ ไม่เอาฮะ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆฮะ ผมขี้เกียจรอแล้ว ผมคิดว่าผมไปเล่นเล่นเล่นแบบแรงแบบฝึกรอดีกว่า โอเคไปฮะ อืม shooting range อ่ะ ผมจะเลือกอาวุธที่ผมมีนะ โอ้ยไอไอนี้ผมยังไม่มีนะ ผมต้องเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมนะ sniper ที่ผมมี Dagger อันนี้ก็ไซฟ์มั้ง อันนี้ก็คือ jumping bat jumping pad โอเคมา ผมสะใจกับมัน มาเลย นี่วางตรงนี้ นี่ไง กระโดดได้สูงมาก นี่ไงผมวางตรงนี้นะ มากระโดดกระโดดกระโดดเล่น ผมจะเอา sniper ยิงตัดหัวเขาเลยนะ มา โอ้ การฝึกอย่างนี้ดีมากเลยโอ้ยร้อยห้าสิบ นี่ โอ้ยไม่ทันอ่ะ นี่ไงห้าสิบ โอ้เอาไปอีกห้าสิบ โอ้ร้อยห้าสิบสองร้อยเลย มาคนนี้บ้าง มาเลยครับ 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 มาเลย ยิงเลย ยิง โอ้ยผมพลาดแล้ว เอาคนอื่นอีกไหมเนี่ย ผม ผมว่าปีนขึ้นไปวันนี้ อ้าวปีนไม่ทันนะก็มาเลย อ้าว ผมไปแล้วสิ มาเลย เราจะมาดูว่าฝีมือผมจะเก่งหรือไม่เก่งนะฮะ โอ้ย มา ฝาก ฝากดูคลิปที่แล้วของผมด้วยนะคะ ที่ผมเล่นเป็น เก้าสิบเก้า คืนในป่านะอะ มาเลย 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 โอ้ย Big Battleground ที่ Big Arena ที่ เอา Big Arena Big Arena มาไม่ได้อีก ได้ Dogs ทำไมมันได้ Dogs อ่ะโอ้เกลียด Dog Dog แปลว่าหมานะครับ ไม่ โอเคมา อาวุธสุดโหดของผม sniper สายฟ้าผ่า ขึ้นไปแล้วก็ เอ้ย เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคน โอ้ย headshot โอ้ย ไม่โดนเนี่ย โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ปึ๊บอ่ะ โอ้ย โอ้ย shotgun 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 ผมจะตาย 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 โอ้ย ไม่นะ ไซฟ์ไปเลย เออ โอ้ย โอ้ ไม่ ผมเขามาแล้วเขามาแล้ว ผมตาย ผมตาย โอเคมา ที่มันอัปเดตใหม่เกือบจะทุกเกมเลยเนี่ย พี จี ที่ระเบิดนิโก้ โอ้ยยิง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 เขาดิ โอ้ย ยิงเลย อ่าไม่โดน ยิง โอ้ย ด็อก น่าจะตายก่อนเพื่อนคนอื่นไหมเนี่ย ผมได้หนึ่งคีย์แล้วมาเลย ต่อสมัย โอ้ยทำไมผม ทำไมคนนี้เขาถึงต้อง กระโดดขึ้นไปแบบนี้ด้วย เราควรจะต้อง เราควรจะก็คือนะผมแนะนำเกมนี้ Dark Dog เนี่ย มันเหมาะกับ sniper พวกยิงปีนหลบซ่อนหลบหลบซ่อนซ่อนเหมาะกับ sniper มากเลย โอเคนะ อันนี้ก็คือบอกนะฮะ ตายก่อนไหมเนี่ย ไม่จะตายแล้ว โอ้ ตายผมตายได้ไง ผมตายได้ไงเนี่ย เป็นอาวุธอีกไหม เปลี่ยนดีกว่า อันแรก อาร์ พี จี แล้วก็ สุด อะไรอาการ Knife เออคาตานะก็ไซส์ โอ้ย มา ยิงเขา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  โอ้ย ผมโดนยิงแท้ ไม่ ผมตายได้ไงเนี่ย ผมไม่มีแม็กเก็ต ผมไม่มีแม็กเก็ต โอ้ตาย ผมตุยแย่แล้ว ตายเนี่ยผมว่าน่าจะชนะ โอ้ยเราต้องชนะดิ เดี๋ยว ไม่เก่งไม่เก่งนี่ตายไปแล้วหนึ่ง อึ๊บอึ๊บอึ๊บโว้ชนะ ชนะแล้ว โอเคมา ผมอยากเอา อาร์ พี จี เหมือนเดิม เออไม่เอาดีกว่าเอาปืน เอาสุ่มหมดอะ มาเลยเธอ ยิงเลยกระจกแตกมาเลย เฮ้ยมีคนเอามาเปล่ามีคนมาเปล่ามีคนมาเปล่า มาผมก็พร้อมยิงเนี่ย อืมเขาไม่มา เกลียดโอ้ยนั่นไงนั่น headshot headshot โอ้ยไม่โอ้ยไม่ headshot อะโอ้ไม่ได้ headshot ไม่ headshot โถเพื่อนผมอะ โอ้ย รอบนี้เราจะแพ้กันก่อนไหมเนี่ยต้องชนะดิ นั่นไงนั่นไงผมเห็นละเอ้ยเขาติดบั๊ก เขาติดบั๊กนี่ นั่นก็ เขาติดบั๊กก่อน เราจะต้องโยนระเบิดควันใส่เขานะจริงๆอ่ะ แต่เขาติดบั๊ก เออผมเห็นเขาแล้ว เอ้ยเพื่อนผมตายกันหมดเออยิงเขายิงเขายิงเออเออ headshot อ๋อไม่ headshot ไปรอบต่อไปฮะเราจะมาชนะกันไหมนะ เราทีมเพื่อนเราเพิ่งเน็ตหลุดเราเพิ่งรู้นะเนี่ยนะ มาเลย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  พร้อมค่ะทุกคน โอ้ยปืนผม ที่ระเบิด โอ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ headshot ใครเลยเอ้ยเห็นแล้ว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  เห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้า เอาขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปข้างๆแล้วก็กระโดดขึ้นไปต่อ เออเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนอ๋อไม่เห็น โอ้ยเขาอยู่ไหนเนี่ย แล้วเราก็อยู่ข้างบนไปก่อนตรงนี้มันเหมือนเก้าสิบเก้าคืนในป่ายังไงก็ไม่รู้อะ ผมจะยิงตรงนี้แตก แตกแล้วจะมีคนเข้ามากันไหมนะ ผมว่าผมระเบิดตรงนี้ไปดีกว่า ระเบิดเลยระเบิดเลย เตรียมตัว ระเบิดทุ่มโอ้โหเลือดระลดเลย ผมตั้งใจระเบิด โอ้ย ไม่ เราจะหลบตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ผมคิดว่าตอนนี้เรากำลังจะชนะแล้ว เพราะว่าเราต้องชนะอยู่ดี ผมมีเพื่อนที่เก่งมาก ไปต่อเลยเลยไปไป ไปไปไป ชื่อ แดเจอร์เตรียมยิงเขาอ้าว เย่เราชนะรอบสี่แล้วรอบสุดท้ายมา เรามาเล่นรอบสุดท้ายกัน โอเคนะ รอบสุดท้าย มันไม่สุดท้ายเท่าไหร่เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง ชนะอีดีนะ มา คือ โยนไปอีกเลย โอ้ไม่โอ้ยโยนใกล้ไป เอ้ยนั่นไงนั่นไงตรงนั้น อ๋อน้อยยิงนั่นไงอ๋อยิงดีๆหน่อย เขียดรอหน้าตายตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้ยทีมเราไม่เหลือแล้วทีมเขาก็ เหลืออีก เราจะมาชนะนะขอให้ชนะกันแล้วกันเพราะว่าเราต้องชนะ อุ้ยใครมา โอ้ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นุตกผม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 ตกโอ้โหลุมลุม ลุม ไม่ ตายอ่ะ ผมตายอ่ะ ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องรอดให้ได้เพราะว่ารอบนี้ผมสุ่มเราจะต้องชนะ ผมยิงไล่เขาอยู่ มาเลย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  นั่นไงตรงนั้นเออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นกับแววมันเห็นแวว มันเห็นแวว นั่นไงนั่นไงคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งยิงยิงยิง นั่นไงโดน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 ยิงเขาไปเรื่อยๆ เราจะต้องไม่ตายกับไอ้คนคนนี้โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดน โอ้ยโดนลุ ผมตาย แต่ก็ทีมเรายังไงก็ต้องชนะอยู่ดีอะครับโอ้โห ดัช มาเลยมาเลย ดัช โอ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ตายหนึ่ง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 โดนปืนธรรมดานะคะโอ้โห โอ้ โอ้ย เออเราจะต้องชนะผ่านแดนทั้งมีสองลูกนี้ไปให้ได้ มาเลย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 ดิเพื่อนผมมันเก่งอ่ะ เห็นไหมเพื่อนผมเก่งอ่ะ เพื่อนผมเก่งนะฮะผมเพื่อนผมเก่งเก่งมากเลยนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันว่าเพื่อนผมจะชนะไหมนะ อ้าว เพื่อนผมไป ไม่ ตายอ่ะ ไม่เป็นไร ยังมีโอกาส รอบนี้ผมจะสุ่มทั้งหมด สุ่ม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  โอเค ช็อตช็อตตี้ก็พอดีอยู่ มาเลยมาเลยมาเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไง รอบนี้เราไม่ยอมหรอกนะ นั่นไงนั่นไงยิงเลยยิงเลย นั่นไงเออยิงต่อยิงต่อยิงซ้ำอะครับยิงซ้ำอะ ไปเลยมาเลยมาเลยเขาอยู่นี่อยู่นี่ยิงยิงเอ้ยเอ้ยตาย เอ้ยจะตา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 ย ห้ามตาย ผมห้ามตาย ผมห้ามตายนะถ้าเกิดคลิปนี้ผม ผม ถ้าเกิดคลิปนี้เราไม่ชนะนะผมจะต้อง อ้าว เราแพ้แล้วรอบสุดท้ายมา มากันเราจะมาดูกันทีมใครจะชนะระหว่าง ทีม ของเขากับทีมของเรา โอ้ยส่วนอาวุธเหรอเนี่ยผมว่าผมเปลี่ยนเป็นอาวุธธรรมดาทั้งหมดดีกว่า อืม อาวุธธรรมดา ธรรมดา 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 ไป โอ้ยเปิดตัวเลยนะ อ้าวตาย ตายต้องเปิดตัวเลย มา ไม่เป็นไรเลยไงเราก็ดูเพื่อนได้ เพื่อนดูเพื่อนนั่นไงยิง ยิง โอ้ย อีกคนหนึ่งมาแล้ว เราจะต้องยิงเขาตายไปหนึ่ง เหลืออีกสอง ทีมเราเหลืออีกแค่หนึ่งคนที่เลือดกำลังจะหมด แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะชนะ อ่ะเลือดเขาเหลือน้อยกว่าอย่างไรก็ชนะ นั่นก็ thank you dash มาก อืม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 โอเคนะ คลิปเราจะมาจบอยู่แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายครับ บายครับ บาย